สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ P.Pattaya นะครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่สวนบ้านพี.พัทยานะครับ พระอาทิตย์ กำลังจะลับขอบฟ้าในวันครูนะครับ วันนี้ เป็นวันเสาร์นะครับคุณผู้ชมครับ เสาร์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้หวยยังไม่ออกนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้อยู่สวนทั้งวันนะครับ มาทำกับข้าวกินกันนะ ก่อนจะกลับวันนี้ก็ตั้งใจว่าจะลงทุเรียน เป็นเป็นที่ระลึกในวันครูสักหนึ่งต้นนะครับ นะครับ นี่คือหลุมที่ผมเตรียมเอาไว้นะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ ผมทำ ซื้ออิฐประสานนะครับ มาทำเป็นวงสิบวงนะครับ ในรัศมีหนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็ดินข้างในนี่ก็จะเป็นดินร่วนนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะใส่ ขี้วัวนะมูลมูลวัว ได้ขี้วัวมานะครับ จะใส่ขี้วัวให้คลุกเคล้าเพราะตรงนี้มันเป็นดินทรายนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ปลูกทุเรียนก็ต้องปลูกเย็นๆนะครับนะ เนี่ยคือตอนนี้ข้างข้างใต้เนี่ยเป็นดินทรายนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ นี่นะครับ ดินทรายนะครับ เดี๋ยวผมจะผสมขี้วัวลงไปนะครับ ใส่ขี้วัวนะครับ ผสมดินทรายนี่นี่คือดิน ที่เป็นประมาณ มูลไส้เดือนมาผสมแล้วนะครับมันเลยจากทรายก็เป็นทรายอม ชมพูนิดหนึ่งนะครับดำๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะเอาขี้วัวนะครับ ใส่ผสมเข้าไปนะครับ เดี๋ยวต้องหา มือถ่ายอันดับหนึ่งฮะให้มาถ่ายให้หน่อยนี่นะครับ เอาดินทรายออกมานะครับ นี่คือ เราเราไม่ได้ขุดหลุมลงไปนะครับอันนี้คือบนพื้นดินเลยนะครับ เพียงแต่ว่าอยากได้ ขี้วัวรอง แล้วก็ใส่ขี้วัวรองเข้าไปเลยนะครับ เอาเลย โอ้ย แห้งแล้วนะครับ <laughs> คลุกเคล้าไปนิดหนึ่ง
เหยียบขี้วัว
อย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปเอาทุเรียนมาลงเลยนะครับ นี่ดินไม่แข็งแล้วนะครับ ให้รอง อันนี้เดี๋ยว กดพักไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปเอาทุเรียนมา
ถ้าเป็นนี่จะขายไหมเนี่ย
ไม่ไม่ขาย ให้เฉพาะคนที่มาพักที่นี่ ทีนี้ ยังไงดีแผน เอ่อกะ ต้องเอานี่ตักก้นนะครับ ตักก้นก่อน อ้าว ยังเนาะพี่น้อง
ทำไมอ่ะ
มีอะไรดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ในนี่ กบ เป็นกบแน่ๆก็ ทางคกไม่มาคนนี้อ๋อไข่เออขี้ยังไม่ยังไม่แห้งเลย <laughs> ทีนี้ แผนไหนนอกพี่น้อง ก็ต้อง ก็ต้องผ่าถุงไปเลยเนาะ ผ่าก้นคงไม่ไหวอะ ผ่าถุงไปเลยผ่าถุงไปเลย อ่ะผ่าถุงก็ผ่าถุงอ่ะกบนู่นกบนู่นนู่นนู่น ลูกกบนู่นนู่นหนึ่งสองสามนู่นไปละไปละนู่นนู่นลูกกบ ถ้ากบกระโดดเลย อ่ะ ผ่าถุงเลยแล้วกันนะครับ จริงว่าจะเอาถุงไว้ใช้แต่ไม่ไม่ละไม่คงไม่นี่หรอก อืม นี่ฮะ พอผ่าถุงเราจะเป็นอย่างนี้เลย อ่าเห็นไหม ใส่วัชพืชเยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหมครับ อ่ะ ชุบ แล้ว เราจะยกไงเนาะพี่น้อง เปลือกไข่ก็มีนะครับ ต้องคงต้องเอียงก่อนเอียงก่อนเอียงก่อนเออ เอียงก่อนเด้อพี่น้อง อืมเปลือกมะพร้าวเพียบเลย เนี่ยครับก็เพาะจนถึงเป็น แล้วทำจะเอาทางไงเป็นก้อนลงไปได้ จากนี้ก็คงจะหลุดทั้งต้น แบบนี้เลยก็ได้นะครับ โอ้โห อ้โย ต้องเป็นนี้เลย แล้วก็ดึงออก ให้กบกบกบ โอ้โหดินพังซะละ อึ๊บ นี่ครับทำแบบนี้เลย ไหนๆก็ไหนๆละนะกบกบกบเพียบเลย กบมาอยู่ในนี้นี่เอง แล้วก็จับแต่งใหม่ครับ นี่เรียบร้อย ต้นทานตะวันก็เป็น
อันนี้ทานตะวันเหรอ
ใช่ทานตะวัน แล้วก็จับส่ง นี่คือจะอยู่บน เราวางไว้บนนี้เลยกะว่าจะไม่ต้องให้ นี่แล้วนะครับ เอาแต่ลำต้นให้ตรงประมาณนี้ นี่เลยอย่างนี้เลยนะครับ เล็งต้นให้ตรง นี่คือลำต้นตรงแล้ว นี่คือวัชพืช ต่างๆที่เขาใส่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จริงๆเราก็ให้เอา ไม้มาค้ำนะครับ เป็นก็เป็นด้วยกัน ทานตะวันก็เป็นมา พูดงี้ อันนี้คือการปลูกทุเรียนหมอนทองแบบ แบบไม่ต้องขุดลงดินนะครับคุณผู้ชมครับ ผมทำ ไว้บนดินเลย ให้เป็นนูนนะครับแล้วก็ทำเป็นขอบ ซื้อขอบเรามาซื้อขอบมาทำแบบผมก็ได้นะครับ แบบนี้ ครับเพื่อไม่ให้ดินมันสไลด์ลง
แล้วรากมันจะไม่นี่เหรอ
ไม่ละครับเดี๋ยวรากยิ่งลงไป เนี่ยครับแค่นี้ครับคุณผู้ชมครับเสร็จแล้วการปลูกทุเรียนวันนี้ เป็นที่ระลึกในวันครู ขอให้ทุเรียนต้นนี้ จง งอกเงย ออกลูกออกผล <laughs> ให้เจ้าของที่ก็ให้มาก็ได้มากินผลที่นี่นะครับ อย่างน้องพลอยก็ได้มากิน เนี่ยกดเข้าไป ส่วนดินนี้ก็คือ เนี่ยผมก็โรย จริงๆแล้วช่วงนี้ก็ต้องหา อะไรมากางร่มให้มันหน่อยนะครับเพราะว่า รากเขายังไม่แทงนะครับก็ต้องมี กางร่มให้นิดนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำร่มให้เขา นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เสร็จแล้ว ยังมีอยู่อีกหนึ่งต้นนะครับ นี่คือปลูกเข้าวันเชิดอะไรเอาชัย ในวันครู โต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 นะ